กราบสวัสดีสบายดีมีความสุขนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel เข้มมะลิวัฒน์นะครับเป็น channel เกมนะครับคือทำหลาย channel ก็เลยลืมว่าต้องพูดว่า channel อะไรนะอย่างนี้ เรามาดู status ของน้องกันนะครับก็status ยังไม่สูงมากนะพี่เข้มว่ามันยังสูงได้มากกว่านี้อีกนะครับซึ่ง น้องก็ไม่รู้จะมีอายุเท่าไหร่นะครับเราก็จะต้องมาเก็บเนื้อเรื่องให้มันครบๆใช่ไหม เราขาดเนื้อเรื่องอะไรเดี๋ยวพี่เข้มขอนึกก่อนว่าเราขาดอะไร โมจามอนยังไม่เอาเพราะเดี๋ยวเราต้องปั๊มตัง เคอร์ลิงไง เคอร์ลิง เกมเปตองอ่ะใช่ไหม1อันละ2คือโมโนโคมอนขายของที่ร้านค้า แต่ตัวนี้เอาไปขายของพี่เข้มว่าน่าจะไม่เหมาะนะครับ ก็มีเคอร์ลิงเนี่ยที่เราไปได้อ๋อหอยม่อนไปหาหอยม่อนก่อนเลย ไปหอยม่อน มัน part นี้เราจะเก็บเนื้อเรื่องที่เหลือๆกันนะครับคือเราก็ เรียกได้ว่าผ่านเนื้อเรื่องมามากมายหลากหลายนะครับ อ่ะขอดูหน่อยซิไป หาหอยม่อนกันนะครับ คือหอยม่อนเนี่ยตอนนี้พี่เข้ม stream เนี่ยพี่เข้มหาหนทางแล้วก็แบบ เพื่อนๆก็ไม่เข้าใจไม่ get พี่เข้มว่าแบบคือคนมันไม่เคยเล่นคือหอยม่อนเนี่ย พี่เข้มว่าพอหลังจบเกมเนี่ยยังไงหอยม่อน เราต้อง save ชีวิตของหอยม่อนได้แน่นอนนะครับ เราจะไปกันที่ Great Canyon นะครับ Great Canyon ปะวะ ถูกแล้วแหม ไม่ได้ในเรื่องแบบนี้ ที่นี่ Great Canyon เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แมงปอ แมงปอ ไง เอามันอยู่เฉยๆ มันมองเราเฉยๆมันไม่พุ่งใส่อ่ะ เอาไม่ได้มาทางนี้ อ่ะชนเลย แมงปอนี่ไม่ skill ธาตุลมนะแล้วเรายังไม่ได้เรียนธาตุลมเยอะแยะ อ้าว หมดกัน หมด <laughs> อะไร หมดกัน น้องตายแล้ว มัน drop อะไรให้เราด้วยเดี๋ยวดูซิ drop อะไร อ้าว spinning shot โอเคเราได้ spinning shot มานะครับก็ไม่คาดคิดว่าจะได้ในที่สุดก็ได้มา <laughs> นี่นะนี่ นี่อ่ะ ดูดิได้อะไรเดี๋ยวเราต้องรีบกดกันนะเพื่อนๆ <laughs> ปาดเดียวตายเลยว่ะแม่งอย่างร้าย เอาการ โอ้โห พอแบบนี้ <laughs> เอาไว้ให้เราเอาตัวเด็กๆมาแล้วกัน เนาะเพราะว่า <laughs> พอเข้าฉากต่อสู้ครั้งหนึ่งมันใช้ energy นะครับก็เดี๋ยว energy หมดนะครับ โอเคไม่เป็นไร ก็ได้แบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อมาทางนี้ถูกแล้วมาทางนี้มาฟิเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็มาทางนี้นะ นี่ไงหอยม่อนเราเจอแล้ว นายช่วยชีวิตฉันไว้ อ๋อนั่นมันนายเองเหรอที่ตะโกนให้ช่วย นี่มันเยี่ยมมากเลย อะไร เยี่ยมอะไรอ่ะ ฉันอ่ะจะมุ่งหน้าไปที่เมืองนะ และฉันจะใช้ความสามารถของฉันน่ะมันใช้ได้ดีเลยล่ะ แล้วความสามารถแบบไหนกันล่ะ โอ้นายไม่รู้จักเกี่ยวกับฉันเหรอ ฉันน่ะเป็นดิจิมอนที่มีชื่อเสียงมากเลยนะฉันรู้ทุกเรื่องรู้ไปหมดแม้กระทั่งมดมีรอบเดือน จริงเหรอเนี่ย ไม่เคยได้ยินมาก่อน ฉันน่ะจะไปที่เมือง โอ้ เธอจะไปที่เมืองงั้นเหรอถ้าทางเธอจะใช้ได้ดีนะเนี่ย ชีอ่ะไม่บอกชีแปลว่า หอยม่อนนี่เป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย แล้วเจอกัน งงเลย เพื่อนๆตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไป เดี๋ยวกันนะ อ๋อเราได้หอยม่อนมาแล้วไปคุยกับหอยม่อนก่อน ต้องดูว่าหอยม่อนเนี่ยเขามีข่าวลืออะไรซุบซิบนะ เป็นสายกอสซิบ สงสัยเป็นบก.นิตยสารไฉไลอะไรสักอย่างใช่ไหม ดูสินี่น่ะ มันเป็น bulletin board bulletin นี่ แบบบอร์ดปักหมุดอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า พวกเราต้องการ information นะข้อมูลเนี่ยเพื่อเมือง ฉันก็เลยตัดสินใจนะจะทำอ๋อนี่เป็นนักข่าวนักหนังสือพิมพ์ นี่ สายเมาส์อะดิเนี่ย เดี๋ยวขออ่านให้หมดเลยนะเชลมอน number 5 Hidden Tissue คูช็อปเกียร์สวรรณาอ๋อเกียร์สวรรณาเราไปมาแล้วคูช็อปอ่ะLegendary Digimon เหรอมันมีข่าวลือว่า ที่อยู่อากาศเย็นน่ะที่ฟิสแลนด์น่ะ มิสเตอร์เอ็ม เขาจะช่วย monster นะช่วยพวกดิจิมอนใช่ไหม หน้าตาเขาจะเหมือนสโนว์บอล อันนี้แหละที่เราต้องพาดิจิมอนไปป่วยแถวสโนว์ การเดียนฟอร์เลก นี่ดากอนไอเลกเราตกดิจิมอนได้แล้วนะครับ UFO อ้าวมี UFO จริงเหรอเนี่ย มีรายงานข่าวเข้ามาว่าเห็น UFO แถว MT Panorama โอเคเดี๋ยวต้องไป UFO แล้วนะครับ เราต้องกดอะไรอ่ะ ต้องกด forward ไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ ให้ดูแบบครบทุกข่าว ถ้าข่าวไหนไม่ครบ ถือว่า ไม่ใช่สายเมาส์ เป็นไงครบยัง เมียวติสมอน retire แล้วหรอ มีข่าวลือมาว่า ป๊อปปูล่าแล้วก็เมียวติสมอนเนี่ย เขา retire ตัวเองนะหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ตายห่าไปแล้วหรือยัง เหมือนว่าเขาจะแก่เกินไป โอเคอันนี้คือโพสต์ล่าสุดก็คือเกี่ยวกับเมียวติสมอนนะครับก็แสดงว่านะ quest ทั้งหมดนี่แหละที่ เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่เรายังเหลืออยู่นะครับ ดังนั้นเรามีข่าวลือนะเราได้เมาส์ได้อะไรละ งั้นต้องไปดูแถวแถว นี้ อุ้ยน้องจะนอนแล้ว อย่าพึ่งหมดเวลา ขอไปดูที่เกียร์สวรรณาก่อน ได้ไหม อย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งหมดเวลาเลยในตอนนี้ ขอไปดูแถวเกียร์สวรรณาก่อนพี่เข้มกลัวน้องตาย น้องอย่าตายนะน้อง น้องตายตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาดพี่เข้มไม่ยอม ไม่ยอมจริงด้วย นี่ไงพาโนรามาไม่ใช่เกียร์สวรรณาเดี๋ยวก่อน คือทางมันใกล้เคียงกันเพื่อนๆ เฮ้ย โอ้ อย่าขวางได้ไหม ดิจิมอนเราจะกำลังจะนอน กันสิ การที่มันตีกันเองอย่างนั้นแหละ เฮ้ยนี่มันใช้ท่าบอลแล้ว ไอ้ท่านั้นเรายังไม่มีท่าบอลเพลิงอ่ะ เป็นไง ดิ งงอะดิ งงอะดิ มันบัฟตัวเองเรื่อยๆเลยว่ะ เป็นไงกันได้เห็นป่ะ ลืมไปจริงๆไม่ต้องโยนยาเดี๋ยวต้องนอนแล้วเนี่ย กันได้ตลอดเลยดีมาก โยนเข้ามาอันนี้โยน3รอบแล้วนะ ทีเดียวตายเลยเหรอ โยนไหมบอลอะโยนไหม โยนสิ อ่ะโยนสักหน่อย อ่ะ โอ้พี่ยังกดไม่ทันว่ะ เรียบร้อย ชนะแล้วดูดิว่าได้ ไม่ drop ท่า มัน drop ยากมาก <laughs> ทำไมทำแบบนี้ โมโห โมโหแล้วดิจิมอนพี่เข้มจะตายแล้ว เฮ้ยมันปวดอื้ออย่าเพิ่งอื้อได้ไหม ง่วงก็ง่วงอื้อก็อื้อจะเอายังไงก่อนดี มันมีห้องน้ำอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย หรือให้น้องนอนก่อน ห้องน้ำนะห้องน้ำมีไหนล่ะ เอาตายแล้ว ซ้ายนี่มีห้องน้ำไหม คือน้องจะอื้อน่ะ น่าจะลงไป จากนี้อีกนิดนึงนะ ใช่ไหมเหมือนพี่เข้มเคยเห็นว่ามันมีห้องน้ำอยู่แถวๆนี้นี่นะ อ่ะเลอะเทอะไม่มี นี่เราวนจนทั่วแล้วก็ไม่มี กลัวอย่างเดียวอ่ะพอใช้พอร์ตี้ปุ๊บ อ๋อนี่ไง เขายังชั่ว โอ้นั่นเสียงแล้วนั่น อ่ะงั้นนอนตรงนี้เลยแล้วกัน
おやすみ。
โอเคไหนๆได้นอนแล้วเราก็ save สักหน่อยนะเพื่อนๆนะ ดิจิมอนเราจะถึงคาดวันไหนแล้วเนี่ย ขอดูหน่อย วันที่16แล้ว โอ้ไม่วันที่16แล้ว จริงๆตัวนี้ก็ drop ท่านะเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกันนะเดี๋ยวเพื่อนๆ จะใจร้อนปิดคลิปทิ้งกันไปก่อน ไว้พี่เข้มไม่ได้จะมาเกียร์สวรรค์หน้าเดี๋ยวก่อน เอ๊ะ เมื่อกี้มันชี้ว่าทางไป MT Infinity เหรอ มันชี้ทางผิดหรือเปล่า โอ้ย ขวางทางปะโถ ไปขวางทางอย่างนี้ แค่นี้แหละ ให้มันรู้ผลกันไป เฮ้ย อะไรอะ ดอกอะไรอะ ดอกเนื้อ เอาเนื้อมากิน อย่า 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 <laughs> อย่า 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 ไม่อยากสู้ตอนนี้ พี่เข้มก็อยากจะหาเวทมอนเองอะแล้วเวทมอนมันอยู่ไหนวะ พี่เข้มว่าพี่เข้มก็มาถูกทางนะจริงๆ เดี๋ยวเราจะวนละกันเพราะพาโนรามามันเป็นวงกลม เห็ดเก็บสักหน่อย ตัวนี้ก็เหมือนไม่มี skill อะไรที่เราต้องการหรือว่าอยากได้นะ ก็ไม่เป็นไร ยังไม่ไป น่าจะอยู่แถวๆ map พวกนี้แหละ นี่ไง ดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรกลมๆเนี่ย มาจาก UFO หรือเปล่านะ นี่แหละ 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 แบบนี้แหละ เหมือนว่าเราต้องมาแบบนี้บ่อยๆนะครับ แล้วก็ คือเราแบบย้ายไปย้ายมาแบบนี้ได้ไหม มีเพิ่มอีกไหมเนี่ย อ้าว ไม่มีเพิ่มแล้วเหรอ เหมือนมันจะได้วันละครั้งหรือเปล่านะ เอาใหม่พี่เข้มขอดูให้แน่ชัด น่าจะได้วันละครั้งนะเพื่อนๆนะ ไป งั้นกลับ เดี๋ยวต้องคอยเที่ยวมาดูที่นี่อีกบ่อยๆ แสดงว่า เรายังไม่ได้นะครับ UFO ยังไม่มา และไม่รู้ว่าอายุขัยของดิจิมอนตัวนี้จะสามารถจะ อยู่เจอ UFO ได้หรือเปล่า ก็เสี่ยงๆกันไป น้องหิวแล้วพาน้องไปกินข้าวสักหน่อยนะ แวะมารับประทานอาหารที่ร้านอาหารสักหน่อย สวัสดีเทโนมอน นี่ โอเคเรายังไม่ได้เจอเวทมอนนะแต่เราเจอหอยมอนแล้วนะครับ ตอนนี้หอยมอนน่าจะไปนอนแล้วนะครับ เอเลี่ยนดิจิมอนที่พวกเราค้นพบเนี่ยมันเป็น creature เขาโผล่มาแล้วก็พูดอะไรแปลกๆดูเหมือนจะเป็นเอเลี่ยนนะเขาจะปรากฏตัวอีกทีหรือเปล่า แต่มันเป็นข้อความใหม่นะเพราะเมื่อกี้มาอ่านมันไม่ใช่ แสดงว่ามันมีอัปเดต แสดงว่ามันให้เราเดินไปอีก เอาจริงๆต้องออกซ้าย เอางี้เพื่อความชัวร์ว่ามันต้องอีกวันนึงมาหรือว่าอ่านบอร์ดแล้วค่อยไปอีก อันเนี้ยเดี๋ยวเราพิสูจน์เลยว่ามันมาด้วย เหตุผลไหนเพื่อนๆ ไปเราไป MT Panorama กันอีกนะครับ คือพี่เข้มก็อาจจะโดนดักตบนะครับแต่ก็ช่างมันทำ ถ้าตัวที่ดักตบก็ถือว่าเราอาจจะมีโอกาสได้เรียน skill นี่ อ่ะได้เวลาเรียน skill แล้ว อ่ะมาสิอ่ะจะทำอะไรก็ว่ามา อ่ะโดนเปี้ยงหนึ่งแล้วเอาสัก3เปี้ยง ไม่เอาเปี้ยงนี้เอาอีกเปี้ยงหนึ่ง มีไหมอีกเปี้ยงหนึ่งอ่ะมีไหม อย่าเดินไปเดินมาสิตีอีกทีสิ คนดูเขารอเนี่ยเขาจะมาลุ้นว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง ไม่เอาท่านี้สิ โอ้อีกอ่ะ ไปกันหมดให้หมดเลย หมันไส้ เฮ้ยมัน drop เนื้อตามเคย เอาล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปดูทางเมื่อกี้กันอีกนะครับ ว่ามันจะมีดิจิมอน UFO ปรากฏตัวอีกหรือยังนะครับ มันต้องไปทางขวาใช่ไหม อย่าหลงทางนะพาคนดูหลงทางเรื่อยเลยเนี่ย เฮ้ยนี่ มันโผล่มาอีกเยอะเลย มันเหมือนว่ามันมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะเนี่ยแสดงว่าเราไม่ต้องรอวันใหม่แต่เราต้องไปอ่านบอร์ดแล้วกลับมาที่นี่อีกทีนึง อะไรนะ มันมาแล้ว เอเลี่ยนนี่ แกเป็นดิจิมอนเหรอ ไม่คุยอะไรเลย ใช่ไหม เอ้ยยิงแล้ว ฉันไม่ใช่ศัตรูของนายนะ จะยิงกูแล้ว ดีนั่นแหละเข้าใจใช่ไหมนายน่ะ โอ้ฉันจะพยายาม ติดต่อสื่อสารกับเขา บางทีเขาจะไม่เข้าใจนะเนี่ย สู้ไปเลย ตบมาเลยโอเค อ้าว ไปเมืองด้วย ฮะ เขาพูดได้นี่ กูก็งงเหมือนกันแหละ โอเคเพื่อนๆโอเคไป เอ้า จะรีบกลับเมือง มาดื้ออะไรตอนนี้ นี่ ตีเลย ไปดูซิว่าจิจิมอนจะว่าไงบ้างนะมีเวทมอนมาที่เมืองแล้วนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าได้เมืองในกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เชลมอนนะมาที่นี่นะเขาพูดว่าเขาจะสร้างบอร์ดนะ เป็นบอร์ด future board อะ step toward ดูเหมือนว่าเมืองเราจะเป็นเมืองที่มี information แล้วนะเนี่ย เวทมอนก็มาที่นี่ด้วยเวทมอนหรือวาเดมอนก็ไม่รู้นะน่าจะเป็นวาเดมอนนะ เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นมันเป็นอะไรอะ เบดามอนอะไรเงี้ยน่าจะเป็น วาเดมอนนะครับ เวดามอน เวดามอนก็มาที่นี่แต่เดี๋ยว เขามา เหรอฉันไม่เห็นจะจำได้เลย อ้าว เดี๋ยวโดนล้างสมองหรือเปล่า ค่า prosperity ของเมืองตอนนี้ 84 โอเคนะครับเราได้ค่า prosperity ของเมือง 84 แล้วนะครับก็สนุกมากเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับก็เป็น step ต่อไปนะครับเป็นการก้าวเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปนะครับสวัสดีด้วยครับ เดี๋ยวก่อนเพื่อนๆมันยังไม่จบเดี๋ยวเราจะไป เอาเพนกวินมอนกลับเมืองก่อนนะครับคือไม่งั้นเดี๋ยวพี่เข้มคาใจนะ part นี้เรามีแถมท้ายคลิปอีกนิดนึงนะครับอ่ะ เอาละเพื่อนๆตอนนี้เราได้มาถึงข้างหน้าถ้ำของเพนกวินมอนแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแข่งกันกับเขาเลยนะครับ จะสู้ได้ไหมเนี่ย เขาให้เราเอาปลามาให้เขานะ คืออันนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย ว้าวน่าอร่อยจัง เอาละเราจะไปแข่งขันกันเลยนะ ก่อนอื่นเข้ามาข้างใน สตาร์ทเกมเลย จะเล่นเกมอะไรกับเรา เอาน้ำหนักเบาๆก่อนได้ไหม และไอ้นี่คืออะไรเนี่ยไอ้อันเนี้ย อันนี้คือไม่มีคะแนนเหรอ ไม่เก็ตเลย ไม่เข้าใจ ไปน้ำหนักเบาๆ ก็ไม่ต้องโยนแรงใช่ไหม นี่ได้แต้มด้วย การต่อสู้ยังเพิ่งเริ่มเท่านั้น มันพูดแบบนี้นะ อย่างร้ายเลย เฮ้ย เฮ้ย เราเนี่ย โอ้มันดีดเราออก นายนี่เจ๋งจริงๆเลย เอาไม่ได้ทำอะไรเลย อ้าวแล้วมันดีดเราเข้าทำไม อ๋อมันจะพยายามดีดเราออกให้ได้เลยอ่ะ มันพานะเนี่ย มันพานะเนี่ย มันพาอย่างนี้ไม่ได้แล้ว พี่เข้มต้องจัดการอะไรสักอย่าง นี่ต้องดีดมันไปให้พ้นเลย เอาแรงๆ เอาแรงๆ อย่างนี้ต้องเอาแรงๆ นี่ ดีดไปโดนแบทเลย ติดลบไปเลย เฮ้ย ไม่ติดลบอ่ะ โห อ้าวเราได้กูดด้วย เออ ดีว่ะ การต่อสู้ยังเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น อะไร จะทำอะไร เฮ้ย มันดีดเราออก ไม่ มันจะร้ายเกินไปหน่อยแล้ว นางทัวดี อย่างนี้ต้องชิ่งอย่างนี้เลย ไปเลย ไปให้พ้น นี่ โอ้ ได้คะแนนเดียว แล้วทำไมเราได้เล่นอีกแต้มอ่ะ ไม่เข้าใจเลย เราดีดอันนี้เข้าดีไหม ได้ปะวะ ลองดูนะเพื่อนๆนะ เออ แบดเลย ดี เพราะมันยังไม่ลงแบดอ่ะ เออ มันยังไม่ลงแบดอ่ะ โอ้ เราจะแพ้ไหมเนี่ย เอาแล้ว มันมีปัจจัยอะไรทำให้ศัตรูได้โยน ที เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ฝ่ายนั้นได้2แต้มเหรอ ใช่ไหม อ๋อ เพราะมันโดนแบดไง งั้นเราไม่ต้องโยนแรงมากก็ได้ใช่ไหม แค่ผลักมันออกก็พอ ไป เราไม่ต้องเอาคะแนนเยอะมาก แค่ผลักมันออกก็พอเพื่อนๆ อันนี้2โอ้6เลยเหรอเนี่ย <laughs> เออดี ขอบคุณมากที่ได้คะแนน ขอบคุณมากที่ชนะ เยี่ยมมากไปเลยนาย ฉันแพ้นายแล้ว เป็นครั้งแรกที่ฉันแพ้เลยนะเนี่ย จริงเหรอ เออ งั้นช่วยกลับเมืองไปง่ายๆด้วย เอาล่ะ งั้นมาที่เมืองได้เลยนะนายสัญญาแล้ว โอ้ ดีเลย ฉันจะต้องไป แต่ก่อนอื่นตัดสินใจที่จะไปเมือง สรุปคือมันตัดสินใจอยู่แล้วใช่ไหม แต่แบบอยากชวนเราเล่นเฉยๆ ไม่ว่าใครก็ไปเมืองหมดเลย อย่างนี้ แถบนี้ไม่หนาวแย่เหรอ เออ แต่มันเป็นหน้าที่เรานะที่จะเชิญทุกคนนะครับ คนนั้นคนนี้กลับเมืองนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากมายนะครับ